ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย มันเป็นเอ่อเอ่อตัว แนวต้านทางจิตวิทยาแล้วก็เป็นแนวรับเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หลุด หนึ่งพันสามร้อย ก็จะร่วงเร็วทุกครั้งที่เบรก หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาก็จะดีดแรง
อืม
ก็คือว่ามันเป็นจุด stop loss ของนักลงทุนโดยทั่วไปนะคะเอ่อเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำมีย่อมาแตะระดับพัน สองร้อยเก้าสิบเศษๆนะคะก็ยืนอยู่ระดับนั้นก็พอ พอท้ายๆตลาดมีแรงซื้อกลับขึ้นมาสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย ได้กลายเป็นว่าเช้านี้ซีเอเชียก็เป็นกลุ่มเน็ตซื้อขึ้นมาสามารถทำให้ทองคำเนี่ยสามารถไปยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ย่อลงมาจนถึงปัจจุบันแต่เชื่อว่าวันนี้น่าจะมีแรงซื้อเข้าเข้ามาค่อนข้างเยอะถ้าทองคำสามารถเบรก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ขึ้นไปได้เนี่ยก็เชื่อว่าแนวต้านถัดไปน่าจะอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าทองคำยังไม่สามารถเบรก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ขึ้นไปได้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะย่อมาอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เศษๆแต่น่าจะอยู่ระดับเหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ยกเว้นว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ก็ค่อนข้างที่จะมีประเมินว่าแนวรับแนวต้านของสัปดาห์นี้นะคะแนวรับน่าจะอยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็แนวต้านน่าจะอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์เพราะสัปดาห์นี้จริงๆแล้วเนี่ยข่าวใหญ่ๆหลักๆมีแค่ข่าวเดียวก็คือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเซอร์ไพรส์อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับฮะ ดูดูเรื่องปัจจัยเรื่องของ คิว อี นี่จะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรหรือไม่ครับ
ค่อนข้างเยอะนะคะแต่เฟดจะมีการประชุมครั้งถัดไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมซึ่งก็ยังต้องใช้เวลาระยะเวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้น่าจะอยู่ในระดับสูง เหนือเอ่อระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จนกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะถึงแล้วก็จะมีการประกาศว่าจะมีการลด คิว อี ไหมจะมีการเอ่อลดการซื้อพันธบัตรลงไหมหรือว่าจะ roll over ต่อไปถึงจะเห็นทิศทางชัดเจนของทองคำอีกครั้ง
ครับ
ตอนนี้แนวโน้มก็คาดว่าน่าจะมีการลดนะฮะ หรือที่เขาใช้คำว่า
ค่ะ
tapering นะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่เขาคาดการณ์กันเนี่ยจะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรแล้วก็ดูในทางเทคนิคเนี่ยราคาแนวรับแนวต้านจะเป็นอย่างไรครับถ้าหากว่าผลมันออกมาอย่างดังกล่าว
ค่ะ เชื่อ ค่ะเชื่อว่าถ้าลดจริงๆเนี่ยทองคำจะคงจะต้องย่อลงมานะ ก็อาจจะย่อลงมาจนกระทั่งถึงระดับแนวรับเราประเมินว่ารับแรกอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าไม่เบรกมีโอกาสที่จะ rebound กลับมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รับถัดไปก็น่าจะอยู่ระดับ low เดิมคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเอาอยู่ก็น่าจะเป็นระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะแต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะย่อลงไปลึกกว่านั้นนะคะ
อืม
อืมจะเป็นเป็นเป็นแนวรับที่ให้ไว้คือพอประกาศปุ๊บเนี่ยจะเลาะจะอย่างนั้นเลยหรือว่าจนกว่าจะหยุดหมายถึงว่า คิว อี จะหยุดถึงจะ
อยู่ที่อยู่ที่ถ้าใกล้ทุกครั้งมันจะมีหลายนัยยะถ้าเข้ามาใกล้ๆแล้วมีข่าวออกมาว่า
ครับ
senator บางท่าน
กับ
ออกมาแล้วมีความเป็นไปได้หรืออยู่ที่จะมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะซึ่งข่าวนั้นจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบถ้าเป็นเชิงลบก็จะค่อยๆย่อลงมาแต่ถ้าเป็นเชิงบวกก็น่าจะขึ้นไปอยู่ระดับสูงเพื่อรอข่าวออกมาไม่ว่าข่าวออกมาจะเป็นบวกเป็นลบก็อาจจะมี
อ๋อ กับ อ๋อ
active นะตอนที่ประกาศอะค่ะ
อืมยังไงก็คืออาจจะมีสัญญาณมาให้เห็นกันก่อนให้จับกันก่อนไม่มีการช็อกตลาดแน่นอน
ค่ะ
ประมาณนั้น
เอ่อมันมีได้ทั้งสองนัยยะค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้สำหรับนักลงทุนไทยช่วงนี้ดูแล้วเป็นยังไงฮะยังยังคึกคักอยู่หรือว่ามีความระมัดระวังในการเข้าลงทุนในช่วงใกล้ๆนี้กัน
เอ่อช่วงระยะใกล้ๆนักลงทุนไทยก็ค่อนข้างเก่งจะลงทุนในระยะสั้นขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วถ้านักลงทุนหลายๆท่านที่มองปัจจัยทางเทคนิคค่อนข้างเก่งจะเห็นได้ว่าโอกาสที่ทองคำมีโอกาสที่จะย่อลงมาลึกเนี่ยมีค่อนข้างสูงเพียงแต่ว่า
อืม
เหมือนช่วงนี้รอรับข่าวหลังจากรับข่าวแล้วเนี่ยถ้าข่าวเป็นบวกเป็นบวกก็อาจจะดีดขึ้นแต่ประเมินว่าการขึ้นของทองคำมี spread มีมีมี limit ในการขึ้นเขามองกันถึงว่าอย่างเก่งจริงๆทองคำถ้าผ่าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ maximum ในระยะอันใกล้นี้นะคะแต่ spread การลงเนี่ยถ้าจะย่อลงมาเนี่ยหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มีโอกาสที่จะลงลึกกว่านั้นนะคะ
อืม
อืมครับ
ก็เรียกว่านักลงทุนไทยก็ก็ปรับตัวในการลงทุน ค่อนข้างจะเยอะแล้วคือจะเล่นตามรอบเล่นตามอะไรไป
ใช่ต้อง ใช่นักลงทุนที่เหลืออยู่นะปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเก่งค่อนข้างที่จะรู้ว่าเออมีจุด
อืม ครับ
stop loss มีการเข้าด้วยปริมาณที่สามารถออกได้ทันทีเพราะว่าจริงๆแล้วถามดิฉันเองก็ยังไม่ใช่เอ่อช่วงเวลาที่นักลงทุนที่จะลงทุนระยะยาวกลับเข้ามาค่ะ
อืมครับยังมีนัก
อืม
ค่ะ
ลงทุนประเภทที่อะไรติดยอดดงยอดดอยตอนนี้เขาแก้ปัญหาอะไรกันไปอย่างไรหรือไม่ฮะ
บางส่วนส่วนใหญ่คนไทยก็ถ้าสมมติว่าติดดอยเขาก็จะไม่ขายกันเลยเอากลับบ้านไปก่อนสัก
ครับ
ถือเก็บไว้เลย
พักหนึ่ง รอจนกว่าทองคำจะ rebound กลับขึ้นมาส่วนนักลงทุนระยะสั้นก็อย่างที่ที่บอกก็คือว่าโดยส่วนใหญ่เขามีจุด stop loss แล้วก็ปรับวิธีการลงทุนไปกันหมดแล้วอะค่ะ
อืม
อืมพวกติดยอดดอยที่คุณไพศาลว่านี่อาจจะ ขึ้นระดับเท่าไหร่พันแปดมั้งฮะ
มีเยอะค่ะ มีหลายระดับค่ะที่ไฮสุดที่เคยผ่านมามันอยู่ที่ระดับ
อืมพวกนั้นก็ยังเก็บใส่เซฟไว้เลยครับ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นักลงทุนโดยส่วนใหญ่กลุ่มนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเขาเอ่อลงทุนระยะยาวแล้วก็ไม่เทรดเนี่ยก็จะหิ้วทองกลับบ้านนะคะ
ครับ
ก็จะเก็บไว้ตู้เซฟยาวเลย
อ่า
อีกเมื่อไหร่จะได้เห็นตรงนั้นอีกล่ะ
อืมแต่ก็
ก็ต้องดูค่ะ แต่จริงๆใน
ครับ
long term แล้วเนี่ยไม่ว่าลักษณะการลงทุนของ Central Bank ทั่วโลกเนี่ยหรือแม้กระทั่ง
ครับ
strategy ของจีนเองที่ประกาศมาว่าพยายาม convert จากการถือครอง ยู เอส ดอลลาร์มาเป็นทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ย long term แล้วเราก็ยังเชื่อว่าความเป็น safe haven ของทองคำน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าเอ่อต้องดูว่าเทรนด์ที่เป็นขาขึ้น สิบสอง ปีผ่านไปแล้วเทรนด์ขาลงจะมีนานแค่ไหนแล้วก็เชื่อว่าพอจบเทรนด์นั้นความเป็น safe haven น่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมายความว่าที่ถือเก็บเก็บไว้ก็ยังมีโอกาสนะฮะ
อืม
มีโอกาสที่ได้ได้ปล่อยออกมาหรือมีโอกาสที่ได้ถือที่สูงกว่านั้นต้องดูระยะยาวค่ะ
อืม ครับ
ก็มีอยู่สองโอกาสนะฮะโอกาสที่จะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ได้ถือยาวต่อไปเรื่อยๆหรือว่าโอกาส
ครับ
ก็
ที่อาจจะได้ขายออกมาได้บ้างนะฮะ
ค่ะเพราะว่าถ้ามองตามเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วเนี่ยมันมันไม่มีเศรษฐกิจทั้งไม่ว่าจะเป็นทางซีกเอเชียหรือทางเอ่อซีกยุโรปหรือซีกอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่เอาง่ายๆหนี้ของทางสหรัฐเนี่ยถ้าเอาทุนสำรองมาตั้งแล้วบวกหนี้ที่ที่มาทดกันแล้วเนี่ยหนี้มีเป็นสามเท่าของทุนสำรองหรือทองที่
ครับ
reserve ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวจริงๆถึงเศรษฐกิจจะดีขึ้นจริงๆแต่ debt ก็ยังเกินทุนสำรองที่มีอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าอนาคตยังไงคงต้องเห็นความเป็น
ครับ
safe haven ของทอง ที่น่าจะกลับออกมาเราเชื่อว่าถึงจะมีการยุติ
อืม ครับ
คิว อี ไปแล้วทองคำอาจจะย่อย่อในขณะที่ยุติแต่หลังจากนั้นเราต้องมองว่าเศรษฐกิจโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
นักลงทุนหลังจากตรงนั้นคงจะต้องกลับมามองว่าอะไรที่ถือครองเราก็ตอบโจทย์ของ
ครับ
เอ่อเอ่อสินทรัพย์ที่เป็นการถือครองในระยะยาวได้ทองคำก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ๊ะคุณพวรรณ์ครับถ้าถ้าไปย้อนดูสถิติเก่าๆย้อนหลังไปสักห้าสิบหกสิบปีเนี่ยในส่วนของความเคลื่อนไหวราคาทองเนี่ยมันมีเส้นกราฟอยู่ตัวหนึ่งที่พอจะจะบอกได้ไหมครับว่าเวลามันขึ้นเนี่ยขึ้นอย่างที่คุณพวรรณ์ว่าคือขึ้นทีสิบสองปีเลยเวลาลงก็ลงทีเป็นสิบปีแล้วเวลามันทอดยาวก็คือทอดแบบท้องช้างเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรหลายปีทีเดียวกว่าจะผงกหัวกลับมาอีกรอบนี้จะเป็นอย่างนั้นไหมฮะคุณพวรรณ์ครับ
คือถ้ามองไซเคิลย้อนหลังจริงๆมันไม่มีประวัติศาสตร์ที่จะมองเห็นเหมือนกับที่มันผ่านมาเอาง่ายๆเลยทองคำเคยไปพีคอยู่ครั้งหนึ่งที่แปดร้อยเหรียญในขณะที่ทองคำช่วงนั้นอยู่ระดับสองร้อยถึงสี่ร้อยขึ้นไปพีคแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมา
ครับ อืม ครับ อ่า
หลังจากนั้นกลับมาอีกสี่สิบปีถึงจะเห็นการเทรนขาขึ้นของเอ่อสิบปีแต่จริงๆที่มันขึ้นมาหลังจากสิบปีที่ไซเคิลสิบปีรอบนี้มัน
ครับ
มาจากเศรษฐกิจทั่วโลกที่มีปัญหาไม่ว่า
อ่า
ทางด้านเอ่อการเงินหรือหรือด้านเอ่อเอ่อ
ครับ
เอ่อความเป็นอะไรอะ bubble หรือว่า
นะฮะ
เอ่อแม้กระทั่งไอ้พวก
แฮมเบอร์เกอร์ไครซิสอะไรแบบนั้น
เศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้ออะไรพวกนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
มันเป็นอะไรที่มันเป็น cycle จบแล้วมันก็ถ้า เที่ยวนี้สามารถเอ่อกำจัดความเอ่อพวก bubble ออกหรือว่าสภาวะเงินเฟ้อออกมันก็จะกลับไปเป็นสภาวะเงินฝืดทองคำก็น่าจะกลับมาเป็นตัวที่คือไม่ว่าเงินฝืดมากเกินไปหรือเงินเฟ้อมากเกินไปทองคำก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนอยู่ดีอะค่ะ
อืมก็คือรอบนี้อาจจะไม่ไม่ต้องทอดยาวนักเหมือนในอดีตประมาณนั้นใช่ไหมฮะรอบนี้อาจจะกลับมาไว
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ต้องดูค่ะยิ่งถ้า
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์แข็งเท่าไหร่ก็ทำให้ทองคำเนี่ยมีความน่าสนใจมากเท่านั้นแต่ถ้า ยู เอส ดอลลาร์มีความวีคมากๆเนี่ยก็อันนี้ค่ะจะเป็นการตอบโจทย์ว่าทองคำจะเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนนะคะ
ครับฮะ
ค่ะ
ก็สรุปว่ากลยุทธ์สำหรับนักลงทุนขณะนี้ก็คือต้องลงทุนช่วงสั้นๆนะฮะ
เป็นไซด์เวย์ไปก่อนแล้วก็ดูเทรนด์ในอนาคตว่าความชัดเจนของ
อืม
คิว อี จะเป็นยังไงเราก็ลงทุนตามกรอบ ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณ
ช่วงนี้
ฮะ
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเงินยูโรค่อนข้างไปทางทิศเดียวกันอยู่ระดับ จุดเจ็ดหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนในทองคำก็สังเกตเอาตัวยูโรเป็น
อืม
indicator ได้ค่ะ
อ่า
และตัว เอส พี ดี อาร์ อีกตัวหรือเปล่า
คือ
เอส พี ดี อาร์ เพิ่งกลับจากขายมาเป็นซื้อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องดูค่ะว่าสัปดาห์นี้ยังคงเป็นซื้อไหมถ้าเป็นซื้อก็อาจจะเป็นไซน์เล็กๆอย่างหนึ่งได้ว่านักลงทุนเริ่มกลับเข้ามาแล้วหรือว่าถ้ายังคงเป็นเน็ตขายก็คืออาจจะเป็นซื้อระยะระยะสั้นๆเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ทองคำก็ค่อนข้างที่จะต่ำในขณะที่
อืม ครับ อืม ครับ
ย่อลงมาก็มีนักลงทุนเข้ามาซื้ออยู่อะค่ะ
อืม ฮะคือบอกว่าทองคำกับยูโรนี่ไปด้วยกันคือถ้ายูโรแข็งทองก็ราคาขึ้นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้ายูโรอ่อนทองก็จะร่วงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมเอาละครับก็เท่ากับก็จะเป็นปฏิภาคตรงกันข้ามกับทองคำเออกับดอลลาร์
ใช่
ดอลลาร์
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็ต้องดูเป็นระยะสั้นไปนะคะเพราะว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนทั้งทองคำยูโรเอ่อน้ำมันไปทางทิศทางเดียวกันหมด
อ่าก็
ค่ะ
ครับอ่าเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านประธานพวรรณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
โอ้เสียงชัดยิ่งกว่าอยู่ในประเทศไทยนะ
อ้าวท่านอยู่ต่างประเทศเหรอครับ
เห็นว่าอยู่ต่างประเทศ
อ๋อนะครับ
โทรคุยกัน นะ
ก็พาคุณลูกไปเที่ยวหรือคุณลูกพาคุณแม่ไปเที่ยว
อืม
<laughs> นะครับ
ครับไม่